ล่าความจริงกันต่อนะคะ ช่วงนี้พาไปติดตามชีวิตของหญิงไทยคนหนึ่งค่ะหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด คนเป็นหญิงชราจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ถูกหลอกให้ไปเป็นขอทานที่ประเทศมาเลเซีย หลังจากที่เธอกลับมาแล้วเธอพบว่าสามีของเธอเสียชีวิตไปจากการตรอมใจเพราะว่าไม่สามารถจะติดต่อกับเธอได้ ชีวิตที่กลับมาแม้ว่าดูเหมือนจะมีความสุข มีความทุกข์ก็คือสามีตาย แต่ก็ยังมีความสุขซ่อนอยู่เพราะว่าได้พบกับมิตรภาพที่สวยงาม ประเด็นเหล่านี้จะเป็นยังไงนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ การรวมตัวกันของชาวบ้านเจาะกะลาดี อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เพื่อร่วมในงานบุญที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในครั้งนี้ จุดประสงค์หลักก็เพื่อเป็นการจัดพิธีศพตามหลักอิสลาม ให้กับสามีของฮามิดะสาและที่เสียชีวิตเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่ด้วยความยากจนมีหนี้สินรุงรัง และขาดสมาชิกคนสำคัญของบ้านอย่างฮามิดะ ทำให้ครอบครัวไม่มีโอกาสได้ประกอบพิธีทางศาสนา ย้อนกลับไปในช่วงที่สามีของฮามิดะเสียชีวิตช่วงนั้นฮามิดะไม่ได้อยู่บ้าน แต่เธอเดินทางไปทำงานขายข้าวเกรียบที่ประเทศมาเลเซีย ตามคำชักชวนของนายหน้า จากนั้นก็ถูกทางการมาเลเซียจับกุมและกักตัว ทำให้ขาดการติดต่อกับครอบครัวไปนานหลายเดือน และกลายเป็นสาเหตุให้สามีของเธอ ซึ่งเจ็บออดๆแอดๆอยู่แล้ว ต้องตรอมใจจนเสียชีวิต ภายหลังการพยายามช่วยติดตามหาตัวโดยทีมล่าความจริง และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องจึงทราบว่าฮามิดะกับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นหญิงสูงอายุจากสามจังหวัดชายแดนใต้ รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน ถูกเจ้าหน้าที่มาเลเซียกักตัวไว้เป็นพยานในคดีค้ามนุษย์ เพื่อเอาผิดกับนายหน้าผู้นำพาพวกเธอไปใช้แรงงานขายข้าวเกรียบ ในลักษณะขอทานไกลถึงรัฐยะโฮ ดินแดนใต้สุดของคาบสมุทรมาลายูติดกับสิงคโปร์ เมื่อคดีที่มาเลเซียเสร็จสิ้น หญิงไทยกลุ่มแรก สิบสอง คนที่ให้การเป็นพยานในศาลเรียบร้อยแล้ว ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้าน ท่ามกลางอ้อมกอดอันอบอุ่นของครอบครัว แต่หนึ่งในหญิงไทยกลุ่มนี้คือฮามิดะ กลับต้องมาเจอเรื่องสะเทือนใจซ้ำอีก เมื่อต้องรับรู้ความจริงอันโหดร้าย ว่าสามีของเธอจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ความทุกข์ยากลำบากไม่แบ่งเชื้อชาติและศาสนา ชะตากรรมของฮามิดะ จึงได้รับความเห็นใจจากเพื่อนบ้านทุกคนรวมถึงชาวบ้านไทยพุทธและทหารพรานที่รับผิดชอบรักษาความสงบในพื้นที่ ทุกคนพากันมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและจัดงานบุญให้สามีของเธอ
นานเร็วตั้งเด็กเขาอยู่บนควน
ก็พึ่งพา ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ แบบ เด็กกังเขายั่งแบบกังโปก็ยั่งเราไปเก็บพึ่งป่าอาศัยเขากัน เราก็อาศัยเราเราก็อาศัยเขาแบบผูกแก่กัน
ก็เอ่อเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อ
เรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมามักมีมุมสวยงามแทรกอยู่เสมอ แม้แต่เรื่องเลวร้ายที่สุดอย่างที่ฮามิดะต้องเผชิญ เพราะสิ่งดีๆที่ได้รับกลับมาก็คือความสัมพันธ์อันแนบแน่นของผู้คนในชุมชน ทั้งพุทธ มุสลิม รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐและทหารพราน ทั้งหมดนี้ทำให้ฮามิดะยิ้มได้บ้าง แม้จะเป็นการยิ้มหลังจากต้องเสียน้ำตาก็ตาม
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้ที่ได้จัดงานบุญให้สามี
รู้สึกรู้สึกดีใจ
ดีใจแล้วจะไปอีกไหม
ไปแล้วเข็ดแล้ว
แล้วจะทำอะไรต่อ
อืมแล้วก็จะคิดว่าจะทำงานกับลูก ทำขนมอะไรบางอย่างนะ
แล้วก็ได้ขอให้ใครช่วยเหลือ
ให้ขอขอให้ผู้การช่วยเหลือ
อะไรบ้างอ่ะ
อืม อยากขอให้เราอยากดูอุปกรณ์กับทหารนะ
เขาบอกจะให้
บอกเขาบอกว่าจะให้
ถ้าทำขนมนี่มีรายได้วันหนึ่งเยอะไหมคะ
อืม ก็ก็พอได้ ก็มีที่รางร้างที่ส่งไปไปไป ไปขายนะ ที่มีร้างอยู่
แล้วอาชีพพวกเกษตรที่ทางสอบตที่ทางกรมนเขาสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ถนัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถนัดทำขนมมากกว่า
ขนมมากกว่า
นอกจากงานบุญที่ทหารพรานและชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้นให้กับฮามิดะแล้ว การดำเนินคดีกับนายหน้าผู้นำพาก็เป็นไปตามที่ฮามิดะหวังเอาไว้ คือมีการออกหมายจับนายหน้าสี่คนในข้อหาค้ามนุษย์ แม้ว่าขณะนี้จะจับกุมตัวได้เพียงหนึ่งคน เพราะที่เหลือข้ามฝั่งไปอยู่ที่มาเลเซีย แต่เจ้าหน้าที่ก็ให้สัญญากับเธอว่าจะดำเนินการอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการติดตามเงินกู้ก้อนใหญ่ที่สูญเสียไประหว่างที่ครอบครัวตามหาตัวเธอ ฮามิดะหวังว่าเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอในครั้งนี้ จะเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้หญิงชายแดนใต้ได้คิดทบทวนเมื่อถูกชักชวนไปทำงานผิดกฎหมายในมาเลเซีย อีกทั้งเป็นบทเรียนให้ภาครัฐได้ตระหนักและเร่งงานพัฒนาที่ตรงกับความต้องการของชาวบ้าน เพื่อให้ประชาชนหลุดพ้นจากความยากจนสักที ทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาว ยี่สิบหก รายงาน ทีมล่าความจริงของเรานะคะขอส่งกำลังใจให้คุณฮามิดะสาและด้วยค่ะคุณสุภวรรณคุณสุชาดาคะหลังจากนี้ทั้งหมดก็จะเข้าสู่กระบวนการเยียวยาโดยที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้ดูแลค่ะ
ค่ะนี่ถือเป็นคดีตัวอย่างเลยนะคะที่เป็นบทเรียนของหญิงในจังหวัดชายแดนใต้แล้วก็ยังเป็นบทเรียนของภาครัฐที่ต้องมีการเร่งพัฒนางานให้ตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ